มื้อนี้ พาพ่อใหญ่หนุ่งมาเอาควายเหล็กเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า อ้อมช้อยบ้านนา พาเพื่อนๆมาเบิ่งข้าวนาปรัง อันพ่อใหญ่หนุ่งเล่าสูบน้ำมื้อนี้เป็นมื้อที่เท่าใดล่ะ มื้อที่ 3หรือมื้อที่ 4พี่น้อง สูบน้ำ ลงไปใส่ข้าว เอ้า ข้าวคือแก่พอเกี่ยวแล้วอ้อมช้อยคือได้สูบ นาหล่มเนาะจ้ะ อันนี้นาคูหนองบัวเนาะ นาที่อันมีต้นตาลนี่ล่ะพี่น้อง เออ นี่ล่ะต้นตาลสามต้น นาหล่ม อันบัดนี้อันมันจะเป็นดินตม ดินตมแบบ เป็นเหนียวหนืดแหมจ้ะ เป็นเหนียวเหนียว คือรถเกี่ยว ลงไปนี่ก็คือหล่มล่ะ มันเหนียวมันหนืดเนาะ ก็เลยสูบน้ำใส่ หม่องนี้ อ้อมช้อยบ่สามเอาเลย เพราะว่า ถึงที่สามรถเกี่ยวก็มาบ่ได้พี่น้อง มันหล่มหลาย คือแบบบ่อยากให้เพิ่นบืนเข้ามาหัวงานเลย หม่องใดเหลือก็คือเฮาก็เอาเกี่ยวเก็บเอา นี่นะจ๊ะ น้ำ พุ้นน่ะนก โอ้ย เหลือแต่นาของอ้อมช้อยเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นเกี่ยว เพิ่นพากันเกี่ยวหมดแล้วจ้ะ พุ้นน่ะนกอะ นกกระจอก พ่อใหญ่หนุ่งไปหารถเกี่ยวมื้อเช้า เขาเจ้านัดมื้ออื่น มื้อฮื้อ เขาเจ้านัดมื้อฮื้อจ้ะ มื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นไปขอไปเก็บงานนั่นสะก่อนว่าซั่น คนนั่นเกี่ยวข้าวเกือบหมดแล้วจ้ะ ถ้ารุ่นข้าวอ้อมช้อยพอเกี่ยวนี่ก็คือ งานสิหมดแล้ว <laughs> พ่อใหญ่หนุ่งเฮ็ดนา ให้ว่าจนสิหลาหมู่รุ่นหมู่นะจ๊ะ อันนาอีกนาหนึ่งน่ะ ที่เป็นนาทามน่ะ เบิ่งฮวงเขากันนะ ข้าวบ่ทันแก่ กำลังสิเป็นพลับพลึงกับอันหมู่หนึ่งก็กำลังก้มเนาะจ้ะ ก็สิอีกประมาณอาทิตย์ หรือประมาณ 10 มื้อหรือ 2 อาทิตย์พุ้นล่ะพี่น้อง อีกข้าวชุดหนึ่งนั่น เป็นข้าว 4 เดือนเด้ 120 มื้อแม่นบ่ หรือ 110 มื้อนี่ล่ะ แต่ข้าวอันเนี้ยมันเป็นข้าว 3 เดือน ข้าว 90 วัน ข้าวนาทามน่ะ ชุดหนึ่งที่เพิ่นสิเอาข้าวปลูกน่ะ เป็นข้าว 4 เดือน บ่ 4 เดือนก็ 110 มื้อเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้หัวแต่เขียวๆ อยู่ หัวแต่อันกำลังสอดแหมจ้ะ จักสิได้เกี่ยวหรือจักสิเป็นแนวใด แต่ว่าเกี่ยวข้าวนานี่เสร็จแล้ว พ่อใหญ่หนงตัดใบข้าวทางท่งเหลือแล้ว ลาวสิไปเฝ้า ลาวสิไปเฝ้าไล่นก อ้อมช้อยก็สามข้าวสามหยังแล้ว หรือกะสิ อาจกะสิไปสับกัน กะสิไปไล่นกนำพ่อใหญ่หนงอยู่ สิได้หาอันผ้าอันคลุมรถ มีผ้าคลุมรถอันหนึ่งเหลี่ยมๆ ผืนใหญ่ๆ สิได้เอาไปคลุมอยู่ เป็นหยังคือว่าผ้าคลุมรถ มันผืนใหญ่ แล้วก็มันเบา แล้วก็มันเหลี่ยม เฮาเอาไปใส่ไม้สูงๆ <laughs> ไว้ นี่ ลมแบบนี้นี่ ปลิวให้เฮาดี บ้านอ้อมช้อยลมเป็นอาทิตย์แล้วเด้จ้ะ ลมอย่างเดียว บ่มีฝน มีแต่ลม ลมคือจั่งลมแล้ง คือจั่งลมหน้าหนาวเฮานี่แหม เขา โอ้ย เขาอันทางพุ้นน่ะลม พวกนี้มันบ่ล้มดอก เพราะว่าเขามันบ่สูง แต่ว่ามันก็มีเนื่องๆ อยู่นี่ ไฮ่นี่อยากต้นเตี้ย แต่ว่าไฮ่นี่อยากต้นสูงกว่ากันอยู่ มันงามเพราะมันเป็นไฮ่หลุบ เขาน้ำหนักก็บ่ค่อยดีปานใดดอกพี่น้อง เมื่อกี้มานกบินเต็มอยู่ แต่ว่าอยู่ในไฮ่นากับหม่องนั่น ไฮ่ที่มีผือนั่น แต่ว่าบ่ทันได้เห็นฮอยไอ้นกกินพอปานใด มีแหน่ตั้งแต่อันหม่องเลาะอันต้นตาล เดี๋ยวนี้มันไปหานำก้นรถเกี่ยวอยู่ นกก็ได้